มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่เอะใจบุตรสาวไปซื้อของจ่ายแบงค์ร้อย แต่ได้เงินทอนกลับมา 900 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับคำชมเป็นอย่างมากนะคะสำหรับผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่านัดเดือนโชติกา ได้มีการโพสต์เรื่องราวนะคะ หลังจากที่บุตรสาวของตนเองนำแบงค์ร้อยที่ระลึกไปซื้อของ แต่กลับได้เงินทอนมาจำนวนมาก ซึ่งคาดว่าแม่ค้าน่าจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแบงค์1,000 ตนจึงได้พาบุตรสาวนำเงินไปคืนให้กับแม่ค้าค่ะ โดยผู้โพสต์นะคะระบุว่าเห็นไหมแบงค์ร้อยแบบใหม่เป็นเหตุ ให้เงินลูกสาวไปซื้อของกินที่ตลาดโต้รุ่ง ได้เงินทอนกลับมาเฉยเลย กำลังเอาไปคืนค่ะ ลูกสาวก็ไม่รู้ดูไม่ออก ขนาดย้ำไปแล้วนะว่าให้ดูให้ดี แบงค์ร้อยนะไม่ใช่แบงค์พัน เดี๋ยวเผื่อเขาทอนมาให้อีก ไม่รู้เด็กไปจับใจความว่าแบบไหน เพราะเขาก็คงไม่ทันได้รู้ว่าแบงค์ออกมาใหม่อะค่ะ แม่ค้าทอนมาให้ก็เอามาคืนให้กับพ่อกับแม่ เด็กก็ไม่ได้ตั้งใจจะฉ้อนะคะ ได้บอกและสอนอยู่ตลอดค่ะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของคุณแม่นะคะ ที่สอนลูกได้ดีมากเลยค่ะ ขอขอบคุณนัดเดือนโชติการและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ